บุคคลที่จะสามารถบรรพชาเป็นพระภิกษุตามพระธรรมวินัยต้องมีคุณสมบัติ และมีข้อห้ามบุคคลประเภทใดไปดูความหมายของคำขออุปสมบทที่ผู้ขออุปสมบทจะต้องเปล่งวาจาให้พระอุปัชฌาย์ได้รับทราบ หนึ่ง กุดถัง โรคเรื้อน นัตถิพันเต ไม่เป็นขอรับ สอง คันโท โรคฝี นัตถิพันเต ไม่เป็นขอรับ สาม กิลาโส โรคกลาก นัตถิพันเต ไม่เป็นขอรับ สี่ โสโส โรคหืด นัตถิพันเต ไม่เป็นขอรับ ห้า อปมาโร โรคลมบ้าหมู นัตถิพันเต ไม่เป็นขอรับ หนึ่ง มนุษย์โสสิ เธอเป็นมนุษย์หรือ อามาพันเต ใช่ขอรับ สอง ปุริโสสิ เธอเป็นชายหรือไม่ อามาพันเต ใช่ขอรับ สาม พุทธิสโสสิ เธอเป็นไทยมิใช่ทาสหรือ อามาพันเต ใช่ขอรับ สี่ อนาโนสิ เธอไม่มีหนี้หรือ อามาพันเต ใช่ขอรับ ห้า นสิราชพเอต เธอไม่ใช่ราดักหรือ อามาพันเต ใช่ขอรับ หก อนุญายาโตสีมาตาปิตูหิ บิดามารดาเธออนุญาตแล้วหรือ อามาพันเต ใช่ขอรับ เจ็ด ปริปุณวีสติวัตโสสิ เธออายุครบ ยี่สิบ ปีแล้วหรือ อามาพันเต ใช่ขอรับ แปด ปริปุณนันเตปตจีวรัง บาจีวรของเธอครบแล้วหรือ อามาพันเต ใช่ขอรับ ซึ่งทุกวันนี้ข้อกำหนดบางอย่างอาจได้รับการผ่อนปรนจากพระอุปัชฌาย์เพื่อความสบายใจของบุพการีผู้ขอ อุปสมบทและพระบูชาได้พิจารณาแล้วจะไม่ก่อให้เกิดปัญหาในระหว่างครองเพศบรรพชิตของผู้ขอบรรพชานั้น ก็จะทำการบรรพชาให้